ผิวหน้าสวยพิสูจน์ได้ใน 1 เดือน ต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนนะคะ เคยใช้สกินแคร์ตามกระแส ตัวไหนเด็ดตัวไหนดังตัวไหนปังดิฉันต้องไม่พลาดเลยค่ะ แต่โอ้ยหน้าพังมาไม่รู้จะทำยังไงค่ะ สิวอุดตันสิวอักเสบนะคะ ขึ้นเต็มหน้าเลยไหนจะสิวผดสิวผื่นด้วย มีหนำซ้ำนะคะยังทิ้งรอยให้เราเนี่ยกังวลใจในภายหลังอีกด้วย จะไปรักษายังไงให้มันหายกลับมาเป็นผิวหน้าที่เนียนใสแบบนี้เนี่ยมันยากมากๆเลยนะคะตอนนั้นทำให้ไม่กล้าเปิดใจลองใช้อะไรใหม่ๆในช่วงนั้นไปสักพักหนึ่งเลยล่ะค่ะ จนได้มาเจอกับเซรั่มวัน
วันดา
นะคะ ที่เป็นเซรั่มที่คนรู้จักเนี่ยแนะนำมาอีกทีนึง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเคยมีปัญหาเดียวกัน แล้วก็หายได้ด้วยตัวเซรั่มตัวนี้นี่แหละค่ะ ส่วนตัวกังวลมากนะคะ ไม่กล้าลองใช้อะไรแล้ว ก็เลยไปหาข้อมูลสินค้าก่อนที่จะไปซื้อมาใช้ค่ะ แล้วก็ได้ไปเจอว่าวันเซรั่มนะคะ
วันดา
เป็นเซรั่มนวัตกรรมจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดถึง 2 ตัวที่เขาไปคว้ารางวัลระดับโลกมาถึง 4 รางวัลเลยค่ะ สารสกัดที่แพงที่สุดเลยนะคะ คือตัวมะกอกป่าออร์แกนิกจากประเทศสเปนค่ะ ที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นผิวนะคะ แล้วก็ช่วยชาร์จเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพค่ะ และเขาก็ได้คว้ารางวัล Gold Green Award and Best Industry Award for Best Use of Ingredients as a Final Product for the Active QUORA NORI ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็น Mandarin Clear นะคะ จากส้มแมนดาริน ที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสฉ่ำวาว แล้วก็เล่นแสงของใบหน้าของเราค่ะ ตัวนี้นะคะการันตีคุณภาพด้วยรางวัล Gold Innovation Zone Best Ingredient Award in the Actives category แล้วก็รางวัล Innovation Zone Best Ingredient Award Finalist ที่ Paris ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะการันตีในเรื่องของคุณภาพเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้มาครอบครองแล้วจริงๆ แล้วก็ดูผิวหน้าตอนนี้นะคะ รู้สึกว่ามันดีมากจริงๆ แล้วก็พวกรอยสิวรอยต่างๆอะค่ะ ที่เราเคยมีจากการแพ้ตัวสกินแคร์ตัวก่อนหน้าตอนนี้ก็ได้หายไปเรียบร้อยแล้ว รู้สึกประทับใจมากๆกับตัวแบรนด์
วันดา
ตัวนี้ค่ะ ส่วนคุณภาพของสินค้าไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เพราะว่าคุณภาพของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์ในราคาไม่แพงเลยจริงๆค่ะ การันตีผลงานนะคะจากผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยใช้มาแล้วประมาณ 1 เดือนนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าผิวมันแบบมันเด้ง มันนุ่มมันอิ่มฟูนะคะฉ่ำวาวสุขภาพดีมากๆเลย สามารถออกจากบ้านหน้าสดได้เลยค่ะตอนนี้ที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่แพ้ง่ายนะคะ แนะนำว่าใช้ได้จริงๆ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนแพ้ง่ายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ใส่แอลกอฮอล์ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่มีพาราเบนนะคะ ดังนั้นปลอดภัยกับหน้าของเราแน่นอนค่ะเคล็ดไม่ลับนะคะ ผิวหน้าสวยใสนะคะ ตั้งแต่ 7 วันแรกที่ใช้รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเลย แล้ว 1 เดือนเนี่ยหน้าดีขึ้นมากจริงๆนะคะ อยากให้ลองเปิดใจลองใช้ดูค่ะ แล้วคุณจะหลงรัก Wanda Serum ค่ะ